ไปสองหมื่นถามว่ามีวิธีลบเจ้ากรรมนายเวรนั้นมันไม่มีวิธีลบมีแต่คลายกรรมออก คลายกรรมออกต้องใช้ยันภาษาดีบุตรตัดกรรมก็คือเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรค นะอันเนี้ยอันเนี้ยตัวเนี้ยช่วยได้จริงนะตัวเนี้ยช่วยได้จริงเพราะว่าภาษาลีบุตรมาสอนหลวงพ่อทำอยู่ประมาณสี่วันติดเกี่ยวกับยันตัวนี้ นะยันภาษาลีบุตรตัดกรรม ถ้าคนบอกว่ามีวิธีลบไหมมันไม่มีวิธีลบแต่มีวิธีคลายเกาะคลายออกอย่างเดียวคลายนะคลายคลายเหมือนคลายมะเร็งคลายอะไรอย่างเงี้ย การสวดมนต์แบบของของหลวงตาม้าหลวงปู่ดูก็ได้ยันกรอบเพชรช่วยได้ไหมช่วยได้ระดับหนึ่ง <coughs> แต่ถ้าจะช่วยได้เต็มที่ยันภาษาดีบุตรตัดกรรมหรือเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรคอันนี้ผมใช้จริง ใช้จุ่มน้ำแล้วก็ท่องอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุติเรเถิดยันกรอบเพชรช่วยได้ไหมช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นบารมีพระพุทธเจ้า ถ้าจะให้ให้ให้นี่จริงๆบุญต้องอยู่เหนือบาป ถ้าจะหนีถ้าจะหนีกรรมจริงๆบุญต้องอยู่เหนือบาปบุญอยู่เหนือบาปคืออะไรหนึ่ง